การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
โอ้โห น้องทรายจะไปไหนจ๊ะ แต่งตัวซะสวยฟรุ้งฟริ้งเชียว
ไปช้อปปิ้งสิคะพี่
อะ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 ช้อปปิ้ง ไปยังไงจ๊ะ
ก็รถเมล์สิคะ
รถเมล์ low class มาก ๆ เลยจ้า
โธ่ไม่เห็นจะแปลกเลยก็แค่รถเมล์
อืมเชอะพูดไปแล้วก็ไม่อยากจะคุย
ฉันก็ไม่อยากจะฟัง
เออฟังหน่อยสิ เขาอยากจะเล่า ระดับพี่นี่นะ ไม่เคยนั่งเลยจ้ะ รถเมล์อะ
ว้าย แสดงว่าพี่นั่งแต่รถหรูๆใช่มิ
เปล่า ที่บอกว่าไม่เคยนั่งรถเมล์น่ะ พอขึ้นทีไรอะยืนตลอดเลย เต็มทุกทีเลยอะโหนจนกล้ามจะขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใส สมุนไพรสบายนาง เชนไดรท์
คุณพอจะมีโทรศัพท์ไหมคะ ขอขอขอเกณฑ์ยิ้มหน่อยสิคะ
ได้ครับได้ครับ เออ
โทษทีนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ใช้ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาครับอ่ะครับโอ้ยอย่าดึงครับอย่าดึงครับหนังยางอันนี้อย่าดึงผมเอารัดแบตเตอรี่ไว้ครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ คือใช้ของถนอมนะครับ
เออ
ไม่อยากให้มันพังเร็ว
นี่รุ่นไหนคะเนี่ย
อ๋อรุ่นล่าครับ
ล่าสุด
ล่าช้าครับ
โทรโทรได้นะคะ
โอ้ โทรได้ครับ
เออศูนย์แปดสี่เออ
เป็น ครับ
เออเลเลขสี่มันเสียนะคะ
อ๋อเลขสี่เสีย คุณก็กดสองบวกสองสิครับ
ค่ะโอเคโอเคค่ะ
ครับ อ่า
ไว้
ฮะ
เลขแปดเสีย
เลขแปดเสีย
ค่ะ
อ่าคุณก็จะกดเลขสี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กดเกินเหรอครับ
ค่ะ
งั้นคุณก็กดสี่แล้วก็ลบสี่ครับ
สี่ลบสี่นะคะ
ครับ
ร้อยคูณร้อยไหมคะ
โอ้ยไม่ใช่เล่นหวย เบอร์อะไรครับ บอกบอกผมเดี๋ยวผมโทรให้
ค่ะ
ครับ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สามแปด
สามแปดเอามายิงหัวใครแล้วครับ
โอเค
ติดแล้วครับ
เอาติดแล้วนะคะ
ครับ
ฮัลโหล
โอ้ย
ฮัลโหล เข็ม เข็มคะ แกนมาถึงแล้ว เข็มอยู่ไหนอะ
อ๋อ ผมอยู่ในเต็นท์
ฮะอ้าวโถเข็มพูดอะไรอย่างนั้นล่ะ เต็นท์มีเยอะแยะไปหมด เต็นท์คุณเป็นยังไงเล่า
อ๋อ เต็นท์กลางหิมะสีน้ำเงิน
นี่ เต็นท์กลางหิมะมันก็มีแต่เต็นท์กลางหิมะทั้งนั้นแหละ แล้วก็ที่นี่มีแต่เต็นท์สีน้ำเงินทั้งนั้นแหละ
แต่ของผมเป็นสีน้ำเงินปนสีเหลือง
อุ้ยเต็นท์ที่นี่มีแต่สีน้ำเงินปนเหลืองหมดเลยค่ะ
โอ้คุณสังเกตดิเต็นท์สั่นๆนะเต็นท์ที่สั่นๆนะ
นี่เข็ม เต็นท์ที่เนี่ย สั่นทุกอันแหละ ไม่รู้เข้าไปทำอะไรกัน เต็นท์สั่นทุกอันเลยค่ะ แล้วคุณอยู่เต็นท์ไหนล่ะคะ
ปัดโถเอ้ย คุณก็เดินมาหน่อยเดียวแค่นั้นเองอะฮะ
แล้วอยู่ตรงไหนล่ะ
เต็นท์ผมจะอ้าวเกณฑ์
เข็ม
เออแล้วก็เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณเอื้อคุณมาทำไมอะใครใช้ให้คุณมา
อย่าไปว่าเขาค่ะ คือเกณฑ์น่ะให้คุณเอื้อมนั่งนั่งเครื่องมาเป็นเพื่อนนะคะนะ อย่าไปว่าเขาเลย เนี่ย คุณเอื้อก็ใจดีใจดีนี่นะคะเออเกณฑ์อุตส่าห์ตีตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับให้เขาด้วยอะค่ะ
ไปกลับสิครับ คือเขานั่งเครื่องคนเดียวไม่ได้เขากลัวแล้วครับ
เออ
เออแล้วแล้วเอ่อหนูเล็กไปไหนฮะ
นี่
ไม่ได้มาพักที่เดียวกันเหรอครับ
เออ
ก็จะอ้าเฮ้ย หนูเล็ก
ฮะ
เป็นอะไรอะผมก็เซอะกระเซิงทำไมหน้าแดงกล่ำแบบนั้นน่ะ
อุ้ย คุณเอื้อ
เป็นอะไรเนี่ยทำอะไรอะ
เออคืออ๋อเอากระเป๋าไปเก็บแล้วมันหนาวแล้ว
แล้วหน้าไม่แดงๆอะคะ
หน้าแดงคือ เออหิมะกัดค่ะ
อ๋อคงจะหนาวหิมะอาเซ่
เออก็ก็แล้วคุณเกณฑ์มาทำไมคะเนี่ย
เออก็คือว่าเขมอะก็ให้เกณฑ์อะนั่งเครื่องตามมา ว่าแต่เขมอะจะให้เกณฑ์ตามมาทำไมก็ไม่รู้ว่าให้ให้เกณฑ์มาทำไมอะ
เออ
อืม
เกณฑ์แต่งงานกับผมนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ เกณฑ์
แต่งงานเขมโอ๊ยสบาย
โอ้ยคุณจะดีใจเลยนักหนา นี่มันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝัน ฟังให้ดี ผมขอเกณฑ์แต่งงานครับ
จริงเหรอคะ
จริง
ตกลงค่ะ
<laughs> ทุยทุย
เขมคะ คุณทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย ในเมื่อเมื่อกี้เราเพิ่งจะ
พึ่งอะไร พึ่งอะไร เดี๋ยวพอกลับไปเมืองไทยแล้วนะ ผมจะไล่คุณออก เพราะผมไม่ต้องการเลขาแบบคุณ
เข็มคุณทำกับฉันอย่างนี้นะ ฉันเกลียดคุณ
หนูเล็ก หนูเล็ก นี่คุณเข็ม คุณไปทำอะไรให้หนูเล็กเขาเกลียดคุณเหรอครับ
เออคือหนูเล็กอะเขาแอบรักผมอยู่ เขาคงไม่พอใจมั้ง ที่ผมขอคุณเกณฑ์หลงแต่งงาน
ว่าแต่จริงนะคะเขมเราจะแต่งงานกันจริงๆนะคะ
จริง เอางี้ว่าครับคุณเกณฑ์หลงครับ เดี๋ยวคุณเข้าไปในเต็นท์นะครับ
เข้าไปทำไมคะ
ผมจะสอนบทเรียนก่อนวิวาห์ให้กับคุณ
จะสอนบทเรียนก่อนวิวาห์
ครับ
ต่อหน้ากูเนี่ยนะ
ไม่ ในเต็นท์ครับ คุณไม่มีสิทธิ์
งั้นงั้นเข้าไปเลยนะคะ
เชิญครับ เชิญครับ
เข้าไปก่อนนะคะ
อ่าไม่อย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อค่ะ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 
ไม่เกี่ยวกับเขา ครับผมเชิญครับ
อะไรเดียว
อ้า เฮ้ย
ใจเย็น ๆ สิครับ
เฮ้ย
บอกหาผมก่อน ผมจะกลับไปที่โรงแรมในเมืองได้ยังไง
โน่นโน่นคุณเห็นไหมคุณดูทางนู้นโน้นน้องมองทางนู้น
เออเอออ่า
โอ้ยอะไรเนี่ยคุณเอื้อ
ผมหนาว
ฮะเอื้อ
ผมอยู่ตรงนี้ผมหนาวจะให้ผมยืนอยู่คนเดียว ดียวแหละ
แล้วอยู่คนเดียวเหรอ
เออ
แล้วอยู่คนเดียวหรอก
หนาว
เดี๋ยวผมจะเข้าไป
ฮะ
อยู่ตรงนี้ คุณไม่ต้องไปไหน อยู่ตรงนี้ ผมจะเข้าไป อย่ามายุ่งกับผม เฮ้ยนี่นะคุณเป็นไง
โอ้โห
เป็นไงสมาร์ทตอนไหม
เมื่อกี้หนาว
ทีนี้
ไม่ไหวแล้วเริ่มร้อน
ไป
เริ่มร้อน โอ้ยเฮ้ยเอาเอา
โอ้ย
เอา
โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
ไอ้
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณ เฮ้ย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 
อะไรอะคุณเอื้อเข้าไปตอนไหนคะ
คือผมจะเข้าเปลี่ยนเกงครับ จะใส่ bodysuit ฮะ
อ่า
อะไร คุณวิ่งออกมาไหมเมื่อกี้พึบพับอะไร
สปาติกังจะปิวปิ้ว
ทำไม
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อเมื่อเมื่อกี้อะไรอะคะ
ไม่ผมจะไปดึงคุณออกมา ผมบอกว่าคุณยังนอนนี่ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคุณกระเป๋าของคุณเสื้อผ้าของคุณอยู่ที่โรงแรมครับ
เชิญเชิญ
ทำไมเหนื่อยๆอย่างนั้นล่ะคะ
ไปนะครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวมานะเดี๋ยวเกณฑ์มานะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
อะไรนะ
นี่แล้วไปไปไปต่างประเทศไปโดนอะไรมาหน้าถึงเป็นอย่างเงี้ยลูก
โดนกัดอะ
อ๋อโดนหิมะกัด
หมาในกัด
นี่ที่สวิตมีหมาในเหรอลูก
หมาที่สวิตนะแต่มันอยู่ในบ้าน
โอ้ยรักษาให้ดีลูกเอ้ย แล้วจะเป็นยังไงบ้างอะนั่นน่ะฮะ
เนี่ย โดนหิมะกัด หัวหอเปิดหมดเลยเหลือแต่สมองเนี่ยเห็นไหม
หลานย่า
เดี๋ยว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 เอาใส่ยาใส่ยาใส่ยา
เอาใส่ยาห่อไว้ห่อไว้ห่อไว้
ห่อไว้ดี
เข้าร่องโอ้ยมันหมักสมองหมูเลยนะ
เออได้แล้วได้แล้วลูกได้แล้ว
เจ็บไหมเป็นไงลูกเป็นไงลูก
แซ่บ
เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หายลูกโอ้ยเดี๋ยวให้มันสมานแผลกันได้ดีก่อนเดี๋ยวมันก็หาย
เอาอะไรมาใส่อะแซ่บจริง ๆ เลยอะ
เออแอลแอลกอฮอล์
อาทิตย์
เอ้าอะไรอะ
ทำทำอะไรน้องฉันเนี่ยโอ้ยโอ้ยเป็นยังไงบ้างน้องพี่ไก่เป็นอะไรบ้างไก่ไก่เป็นอะไรบ้างเจ็บ
นี่นี่มั่วหรือเปล่าจ๊ะ คนนี้ชื่อไข่ไก่อยู่นู่นจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่อยู่ข้างไหน
ไข่อยู่ข้างนี้
ไข่อยู่ข้างนี้อ๋อ
ไก่อยู่ข้างนี้ แล้วสรุปแล้วจะอยู่กับไก่หรือจะอยู่กับไข่
อะงั้นพี่อยู่ข้างไข่นะ
อ่าอยู่กับไก่กับไข่
อยู่อยู่อยู่กับไข่
ค่ะ
พี่ขอโทษนะไข่นะ ที่เมื่อก่อนอะพี่ไม่เคยยอมรับน้องทั้งสองคนว่าเป็นน้องของพี่ แต่ตอนเนี้ยพวกพี่สำนึกได้แล้ว ว่ายังไงซะเลือดก็ข้นกว่าน้ำ
เออ นี่นี่นี่ไก่กับไข่ฟังนะ ตาจะบอก ว่าเจ้าน่ะเป็นพี่น้องต่างมารดาหรือว่าต่างแม่กันกับเนี่ยสองคนเนี้ย
ต่อไปนี้นะ เราก็จะอยู่กันเป็นครอบครัว พี่จะดูแลน้องทั้งสองเอง พี่จะพาไปอยู่บ้านบางแค
โอ้ไข่ของยาย
จะบ้าแล้วของยายไข่ของตาตั้งหาก
ไข่ของยายที่ก็ฉันเลี้ยงก็ฉันมา
เอ้ยยายต้องไก่
เอาละเอาละจะไข่ของใครก็ช่าง แต่ต่อไปนี้เราจะไม่แยกจากกันแล้วเนาะน้องรักของพี่
พี่น้องรักกันก็ดีแล้วล่ะลูกเอ้ย
อ้าวคุณอภิกาคุณอรไทยแหมอยู่นี่ก็ดีแล้วครับเพอิญผมมีการ์ดมาแจก
อะไรนะ คุณมีการดมาแจก
ครับ
ดีเลยค่ะ ฉันมีผ้าป่ามาแลกค่ะ
คนละอย่างกันมั้ง
เก็บไว้ก่อนครับ
อะไร
เผอิญว่าการ์ดที่ผมมาแจกเนี่ยมันเป็นการ์ดแต่งงานครับ ผมอยากจะเรียนเชิญคุณอภิกากับคุณอรไทยไปงานแต่งงานของผมระหว่างผมกับคุณเกณฑ์หลงครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณเขมชาติกับคุณเกณฑ์หลง
เออไม่รู้เป็นไรไอ้ที่ตรงนี้พอยืนแล้วมันดูแป๊กๆไงไม่เข้าใจเหมือนมีใครมาเล่นอะไรแป๊กๆอยู่บริเวณนี้ไว้ก่อน
เนี่ยเลยเลยย้ายที่อยู่กันเลย
เออคุณลุงคุณป้าครับผมไม่ได้เจอคุณลุงคุณป้าตั้งสิบปีเป็นไงสบายดีไหมครับ
อ๋อ ก็สบายดีค่ะ แต่พอไม่สบายกินยาสักพักก็หายค่ะ
เออไม่ผมหมายถึงว่าอ่าไม่ได้ถึงอาการหมายว่าความเป็นอยู่สบายดีไหมครับ
อ๋อ ความเป็นอยู่ก็สบายดีนะคะ พอเช้าก็ตื่น พอมืดก็นอนนะคะ
ครับผมก็ตกลงสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
เผอิญว่าวันนี้ผมจะเอาการ์ดแต่งงานเนี่ยมาแจกให้กับคุณวดีด้วยเออแต่ว่าถึงเขาจะออกจากงานผมไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ คือผมต้องการให้เขาไปร่วมงาน ลูกเขาจะไปหรือเปล่าครับ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ คุณเขม ฉันจะไปงานมงคลสมสู่คุณ
สมรส
ฉันจะไปงานแต่งงานของคุณ และที่สำคัญ ฉันจะไปกับคุณเอื้อ
นี่คุณไม่มีความละอายเลยบ้างไงฮะเขาเป็นลูกของสามีคุณนะ
อะไม่เห็นจะแปลกเลย แปลกตรงไหนคะ เวลาแต่งงานแล้วได้ทั้งพ่อทั้งลูก คุณไม่เคยได้ยินเหรอมันซื้อของไงเวลาซื้อของอะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว้ายคุ้มจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าใจเย็นๆก่อนดีกว่านะ ก่อนที่เรื่องนี้เนี่ยมันจะบายปาน
บายไป
ใจเย็นๆนะทั้งสองคน ก่อนที่เรื่องนี้มันจะวุ่นวายไปกันใหญ่โต
อืม
เอาอย่างนี้เอ่อจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกความจริงให้คุณเขมรับรู้
คุณจะพูดเหรอ
คุณหนูเล็กเนี่ยเขาแต่งงานกับคุณพ่อผม แต่ว่าแต่งกันเพียงในนามเท่านั้น จริง ๆ แล้วเนี่ยเขายังไม่มีอะไรกันหรอกครับ
เพราะอะไรอ่ะ
จริงๆอะคุณเขมชาติ จริง ๆ แล้วหนูเล็กอะเขาแต่งงานกับพ่อดิฉัน เพราะว่ารับจ้างดูแลเด็กสองคนนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่ทำไมคุณจะต้องรับจ้างแต่งงานด้วยฮะ
คือตอนนั้นน่ะครอบครัวของเราเนี่ยล้มละลาย หนูเล็กเนี่ยกาก้าคนเนี่ย
คนละคนอันนั้นหนูเล็กกากา
เออหนูเล็กคนเนี้ยเขาก็ยอมสละตัวเขาเพื่อไปแต่งงานกับเจ้าสัว เพื่อจะได้กอบกู้ให้ครอบครัวเราอยู่ได้อย่างสบายไง แต่ไม่มีอะไรกัน
ไม่มีอะไรกัน
ไม่มี
แต่งแค่เพียงในนาม
จ้ะ
หมายความว่าได้แต่ภายในภายนอกยังไม่ได้เหรอ
ไม่
ไม่ได้ทั้งภายในภายนอก
ไม่มีอะ
คุณทำอย่างนี้ได้ไง ฮะ นี่แสดงว่าที่คุณทิ้งผมไปก็เพราะว่าด้วยเหตุผลนี้เหรอ
เอาละเอาละนี่ ฉันว่านะปล่อยให้คู่รักเขาเคลียร์ปัญหากันดีกว่า เราไปเล่นข้างนอกดีกว่านะไก่กับไข่
ไม่ไปไม่ไปไก่กับไข่จะอยู่กับแม่หนูเล็กคนเดียว
เดี๋ยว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 ใจเย็นไก่ไก่ใจเย็นลูกฟังฟังนะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว แม่เนี่ยเป็นแม่ของลูกอีกต่อไปไม่ได้ หนูจะต้องไปอยู่กับพี่ๆเขาเข้าใจไหมลูก
ไม่ไป
ไม่ได้อ๋อแม่ต้องอยู่กับหนูยังไงหนูก็ไม่ยอมหนูจะซุกออกอกแม่หนูรักแม่จริงๆแม่จ้า
โอ๊ ยเดี๋ยวกัน จ้า
ฮาลาแม่จ้า
โอ้ย
เออไป
พอแล้วลูก
ไป
แม่เนี่ยอดทนมานานเนี่ยไปเล่นกับคนอื่นเถอะ
ไม่ไป
ไปเถอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ย
นี่แล้วทำไมคุณไม่บอกความจริงกับผม
นี่ เดี๋ยว เข็ม คุณน่ะจะเอายังไง แฟนเก่าคุณน่ะไม่ได้มีลูกมีสามีอย่างที่คุณเข้าใจ คุณจะกลับไปคืนดีกันหรือเปล่า
เออใจเย็นค่ะคุณเกณฑ์ ยังไงฉันกับคุณเขมเนี่ยคงไม่กลับไปคืนดีกันหรอกค่ะเขาเรียกว่าสายน้ำไหลไปแล้ว ย่อมไม่ไหลย้อนกลับมา แม้วันจะมามากสักแค่ไหน
ผมไม่เชื่อหรอก ผมรู้ว่าคุณยังรักผม
คุณ
ถ้าคุณไม่รักผม คุณจะยอมผมเหรอ ที่อยู่ในเต็นท์กลางหิมะสวิตเซอร์แลนด์
ฮะ อะไรนะ หมายความว่าคุณสองคน featuring กันแล้วเหรอ คุณนี่มันเลวจริงๆเข็มคุณหลอกฉัน เธอก็เหมือนกันร่วมมือกันหลอกฉัน คุณด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวครับคุณเกณฑ์ผมไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยครับเนี่ย
เอ่อเอ่อลืม
ตบผมทำไม
เออโทษทีค่ะ เออเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าโดนลูกหลงค่ะ
อ๋อ คนมันโมโหนะ เอาอย่างนี้ในเมื่อหนูเล็ก ยังรักคุณเขมเขาอยู่ ก็บอกเขาไปตรงๆเลย คุณก็เหมือนกัน ต่างคนต่างยังรักกันอยู่ทำไมไม่บอกตกลงปรงใจกันไปล่ะครับ จะได้จบจบๆเรื่องนี้สักที
อ้าว ทำไมพูดงี้ล่ะคะฮะ
เอาอะอันนี้ลูกหลงอีกแล้วครับ
ไม่ลูกหลงอะอันเนี้ยตั้งใจตอบเลยแหละ
อันนี้ตั้งใจ
ใช่
อะไร
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเกณฑ์
อะอันนี้อะไรอะ
เอาคืน
อ๋อ เอาคืนเหรอ
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรคุณ ฮะ อะไร อันนี้
ทำไมได้ยินข้างเดียว เดี๋ยว นี่เอาคืนเหรอ
อันนี้เอาจริงไว้ย
โอ้โห แล้วมาครึ่งครึ่งๆเอาฮะใจเย็นๆตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ผมขอขอบคุณคุณหนูเล็กด้วย และเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่คุณเลี้ยงไก่กับไข่น้องชายผมมาด้วยดีตลอด ตอนนี้ผมจะขจัดตัวปัญหาให้คุณเอง
ฮะ
หึผมรู้แล้วตัวปัญหาของคุณสองคน <laughs> อ้าว ยังจะยืนขวางลำเขาอีกอีดำเนี่ยฮะไปได้แล้ว
ไปไหนอะ
ไปไหนล่ะเกะกะอะไรพระเอกนางเอกเขาจะจบเรื่องอยู่แล้วมายืนขวางทำไม
ฉันไม่ไปอะ
ยังไม่ไปเหรอ
ไม่ไปนะ
ฮ่าแม่เกล็ดเต็มตัวเลยมึง ขอเวลาไปขอดเกล็ดมันออกก่อน ตัวมันหาจบแล้ว
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ขอบคุณมากเออเอางี้ดีกว่าครับ เออผมว่า
เรามีอะไรจะพูดกันอีกล่ะ
ยกโทษในความโง่เขลาของผมนะครับ
คุณเข็ม จริง ๆ แล้วอะฉันควรจะต้องขอให้คุณยกโทษให้ฉันมากกว่า เพราะว่าฉันเป็นคนที่ทิ้งคุณไป
เออผมก็รู้นะครับว่าคุณไม่ผิดแล้วอะผมก็ให้อภัยคุณ แล้วคุณล่ะครับ จะให้อภัยผมหรือเปล่าครับ
ความรักชนะทุกอย่างค่ะ เมื่อมีความรัก ฉันก็ย่อมให้อภัยคุณค่ะ
เออแต่งงานกับผมไหมครับ
อุ๊ย ขอเลยเหรอคะ ขอคิดนิดนึง ค่ะ
ทำไมคิดเร็วจังล่ะครับ
ฉันคิดมาตั้งแต่ฉากแรกแล้ว
ตกลงแต่งงานกับผมนะครับ
อ้าวอุตะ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 มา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 เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว แต่งสิคะ
เออดีใจครับที่คุณรับปากว่าจะแต่งงานกับผมครับ
ฉันจะเข้าพิธีผสมพันธุ์กับคุณค่ะ
แม่พิธีสมรสครับ
อ๋อสมรสกับคุณ
ตกลงแต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
โอ๊ะ
เอามาโอ๊ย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 
อะไรโอ้ยอะไรเนี่ยฮะไก่กับใคร
ทำไมอะครับ
นี่ละครก็จะจบแล้วพระเอกกับนางเอกเขากำลังจะสวีทกันอยู่
จบไม่ได้ครับ จบไม่ได้
จะจบไม่ได้ยังไงละครเรื่องอย่าลืมฉัน ฉากจบจะต้องพระเอกกับนางเอกกอดกัน
ใครกับใครใครกับใครพระเอกนางเอก
ติ๊กกับแอนอย่าลืมฉัน
ดังนั้นเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยน
เปลี่ยนจากอย่าลืมฉันมาเป็นละครเรื่อง อย่าลืมไก่กับไข่จบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาไข่ขึ้นก่อนอย่าลืมไข่กับไก่
ไก่ ไก่กับไข่
ไข่กับไก่
ไก่กับไข่
ไข่กับไก่ไข่กับไข่
ไก่
ไม่เอาหนูไม่ยอมไม่ต้องไม่ต้องเอาไข่กับไก่
เอาไก่ขึ้นก่อน
เอาไข่
เอาเอา